ตรวจสอบนา บรรยากาศท้องทุ่ง ก้าวตามรอยพ่อนะครับผม ก็ น้องวัว ก็ออกหากินตามปกติ เนาะ ก็จะมาดูว่าน้ำในบ่อเหลือเยอะไหม คาดว่าคงจะเหลือไม่เยอะหรอก เพราะน้ำช่วงนี้น้ำแห้ง นะครับ มะม่วงแก้วก็เยอะแยะเลยนะ มะม่วงแก้วลูกเล็กๆกำลังสุก นะครับ แต่เป็นมะม่วงนาฝั่งตรงข้ามนะ แต่มัน ล้ำเข้ามาในเขตเราเราก็กินได้เจ้าของแกก็ไม่ว่าอะไร หมากผมก็ตายหมดแล้ว ปลูกตั้งมาตั้งหลายปีแล้วมันเหี่ยวเนาะ ไม่มีน้ำรด ก็จะเจาะบาดาลซะหน่อยนะครับน้ำก็ลดลงเยอะแยะเลย สงสัยมีคนมาแอบ แทงปลาแทงเอี่ยนอยู่มั้ง โอ้เสียดายหมากผม ไม่ได้ออกมันอันนี้ มัวแต่ให้น้องสาวมาดูแล ตายเลย ขาคือ แสดงว่าเขาไม่ได้ลดเลย แย่เลยอย่างเงี้ย มะนาวก็ติดอยู่นะมะนาว เนี่ย คงเฉาหมดละ เสียดายเลยครับเสียดาย แต่ไคร้สวยครับแค่ปักๆช้ำๆก็เกิดสวยงาม เนาะ นี่แก้วขมิ้น แก้วขมิ้นต้นเล็กๆก็ลูก เป็นพวงเลย ดู1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยสวย สวยงาม โอ้ธรรมชาติบ้านทุ่งลมแรงครับวันนี้ลมแรง ฟ้าครึ้มๆแดดอ่อนๆขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ท้องทุ่งนาของผม